สำหรับกล้อง OM กับ OM ทู เนี่ยครับ เราสามารถที่จะตั้ง Custom Setting ได้ถึง สี่ แบบนะครับ ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม ซี สี่ ไอ้ Custom Mode หรือว่า Custom Setting เนี่ยมันคืออะไรสำหรับคนที่ยังไม่ทราบนะครับ มันก็คือการที่เราสามารถที่จะโปรแกรมกล้องของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับ ใส่ไว้ใน ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม ซี สี่ ได้ อย่างเช่นในสถานการณ์ที่เราไปเที่ยวแล้วกันนะครับ เริ่มต้นมาเนี่ยเราอยากจะถ่ายทั่วๆไป เราตั้งเป็นโหมด A F ก็ประมาณกลางๆ ห้าจุดหก เดินถ่ายสบายๆ ค่า ไอ เอส โอ นู่นนี่นั่น หรือจะปุ่มเมนูอะไรต่างๆก็ได้ จากนั้นเนี่ยนะครับเราก็เซฟไว้ใน ซี หนึ่ง ส่วน ซี สอง เนี่ยเราเอาไว้สำหรับถ่าย Portrait เราก็ไปตั้งค่าอย่างเช่น F อาจจะกว้างๆหน่อย ไอ เอส โอ อาจจะไม่ต้องเยอะมากนะครับอาจจะได้ไม่ต้องมี noise เยอะ หรือว่าไอตัวจุดโฟกัสเปลี่ยนเป็นแบบ subject detect อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ แล้วก็เซฟไว้ใน ซี สอง พอจะถ่าย landscape ก็ตั้งค่าต่างๆ แล้วก็เซฟไว้ใน ซี สาม พวกนี้มันจะทำให้เราทำงานสะดวก เพราะเวลาที่เราทำงานเราก็มาเลื่อนเอาตรงนี้เลยนะครับ ซี หนึ่ง ถ่ายทั่วไป ซี สอง ถ่าย Portrait ซี สาม Landscape นะ แต่ทีนี้เวลาที่จะเรียกใช้แบบเร็วๆ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราอยู่ในโหมด A อยู่นะครับ อยู่ในโหมด A แล้วเราอยากจะถ่ายแบบ Portrait เร็วๆ ซึ่งไอตัว Portrait เนี่ยมันจะอยู่ใน ซี สอง เราไม่อยากจะมาหมุนตึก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 เพราะเดี๋ยวยังไงเราจะใช้โหมด A อยู่เรื่อยๆนะครับ เราก็ assign ปุ่ม อย่างเช่นอาจจะให้เป็นปุ่มนี้นะ อืมปุ่มนี้มาใช้งาน พอกดปุ๊บ ให้วิ่งไปที่ ซี สอง เลยอ่าหรือวิ่งไปที่ ซี หนึ่ง วิ่งไปที่ ซี สาม วิ่งไปที่ ซี สี่ อันนี้ก็ทำได้นะครับ ก็เข้าไป assign ปุ่ม แล้วก็เลือกไอ้ปุ่มนี้ซะ จากนั้นก็เข้าไปเลือก ซึ่งของ OM เนี่ยง่ายมาก ก็คือเลือก ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม ซี สี่ ได้เลยนะครับ จะเอาเป็นอะไรก็ได้ แต่อันนี้มันมีข้อจำกัดอย่างหนึ่ง คือถ้าเราอยู่ที่ ซี หนึ่ง เราจะมาใช้ปุ่มนี้เรียกไป ซี สอง เนี่ย มันไม่ได้นะอ๋อหรืออยู่ที่ ซี สอง จะเรียกไป ซี สาม ซี สี่ อะไรจะไม่ได้ มันต้องอยู่ที่ไอ้โหมดปกติของมันทั้งหลายเนี่ย แล้วก็กดเรียกเข้าไป แต่เท่านี้ก็สะดวกมากแล้วนะครับ ก็สะดวกมากถ้า assign ไว้หลาย ๆ ปุ่มนะ แบบว่าพออันนี้มาเราก็อันนี้คือ ซี หนึ่ง อีกปุ่มหนึ่งเป็น ซี สอง เนี้ยสลับไปสลับมา โอ้โหทำงานได้เร็วเลยนะครับ ลองดูครับ จากตัวอย่างที่ทำให้ดู น่าจะช่วยงานได้สะดวกรวดเร็วมากขึ้น